ครับตอนนี้นะครับกำลังเริ่มออกไปแล้วนะครับเข้าสู่ สถานที่เราจะไปนะครับ นั่นคือด่านมวกเหล็กนะครับด่านมวกเหล็ก นี่ครับทีมงานของเรา ครับ มาเลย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 ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลยผมรอถ่ายรูปออกมาเลย ออกมาเลยครับออกมาเลย ไปแล้วครับไปแล้วไปเลยครับไปเลยไปเลย ไปไปไป ประมาณสามสิบห้าคันนะครับที่มา ทางนี้นะครับ เริ่มแล้วครับจะลุยแล้วนะครับ ไปไปไป ไปไป นี่คือทีมงานนะครับออกมา เฮียอ้วนนะครับ อันนี้จะปอนะครับตามติดด้วยไปไป เสียหน่อยนะครับเสียหน่อยนะครับเสียหน่อยนะครับโอเคครับ ไปนี่อาจารย์ชาตรีนะครับอาจารย์ชาตรีนะครับไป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 มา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  อันนี้เสียเป้านะครับ ออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วไปไปมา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 เลยครับมาเลย มาเลยมาเลย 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 ครับเคลื่อนขบวนแล้วนะครับใกล้จะคันสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวผมจะวิ่งตาม นะครับตอนนี้ครับโอเคครับ ครับ ครับนี่ก็คือชลาไรเดอร์นะครับกำลังจะตามไปนะครับผม ครั้งนี้สนุกแน่นอนนะครับสนุกแน่นอน คุณบุตรเรียกันระโบกไม้โบกมืออยู่นะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวติดตาม สายลุยนะครับสายลุยไม่ต้องคุยเยอะครับสวัสดีครับ